สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการของ NBA SeriousBasket ในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวว่าทำไมโคบี้ไบอันสมัยหนุ่มๆเนี่ยเขาถึงไม่ชอบแผนการเล่นแบบ Triangle Offense ของโค้ช Phil Jackson กันครับ แต่ก่อนที่จะเข้าเรื่องเนี่ยเดี๋ยวขอฝากนิดนึงนะครับ ตอนนี้เนี่ยช่องของเรานะครับเปิดระบบสมัครสมาชิกแล้ว ถ้าอยากจะ support ช่องของเราเนี่ยใครที่ยังไม่ได้สมัครกดปุ่มสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ เริ่มต้นแค่ 50 บาทต่อเดือนเท่านั้นเอง สิทธิพิเศษเนี่ยก็มากมาย สามารถเข้าไปอ่านรายละเอียดกันได้เลย เพียงแค่กดปุ่มสมัครสมาชิกเท่านั้นเอง ส่วนใครที่ไม่เห็นปุ่มสมัครสมาชิกนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่าง comment นะครับ แล้วก็กดเข้าไปกันได้เลย ใครจะนึกล่ะครับว่าโคบี้ไบอันเนี่ยจะมาเล่นในแผน Triangle Offense ของ Phil Jackson ได้ จากที่ก่อนหน้านะครับเขาเล่นแต่สไตล์ Get and Go ถ้าใครไม่เข้าใจเนี่ยพูดง่ายๆก็คือรับบอลแล้วก็ทำแต้ม แต่สุดท้ายนะครับเขาก็ทำมันออกมาได้สุดยอดเลย ประหนึ่งว่าเป็นศิษย์น้องร่วมสำนักของอาจารย์เดียวกันกับไมเคิล jordan เลยครับ แต่ใครจะเชื่อว่าแม็กแบมบ้านี่แหละ มีช่วงเวลาที่ยากลำบากมากๆ ในการปรับตัวให้เข้ากับแผนการบุกนี้ ซึ่งช่วงเวลานั้นนะครับเขาก็แทบจะไม่กล้ามองหน้าเพื่อนร่วมทีมของเขาเลย เพราะว่าเขาเนี่ยปรับตัวไม่ได้สักทีนะครับ ในรายการสัมภาษณ์ของชาร์ลีโรสในช่วงเวลาหนึ่งโคบี้ไบอันเนี่ยได้พูดถึงเรื่องราวที่เขาเล่นอยู่ในลอสแอนเจลิส lakers นะครับว่าเขาเนี่ยรู้สึกไม่สบายใจเลย รู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เขารู้สึกได้เลยว่าเพื่อนร่วมทีมของเขาเนี่ยมองว่าเขาเป็นตัวปัญหา โคบี้ไบอันนะครับพูดเอาไว้ว่ามันมีบางอย่างที่ผิดปกติ ผมไปซ้อมแล้วก็รู้สึกว่าไม่ค่อยสบายใจ มันเกิดอะไรขึ้น มันไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน มันมีกลิ่นตุๆซึ่งมันต้องเป็นเรื่องของผมแน่ๆ ผมรู้สึกว่าเพื่อนร่วมทีมเนี่ยคงคิดว่าผมเล่นแบบเห็นแก่ตัว ซึ่งก็ต้องขอย้อนกลับไปพูดอีกนิดนึงนะครับ เรื่องของ Triangle Offense เนี่ยสำหรับแผนการบุกแผนการนี้นะครับ มันค่อนข้างที่จะซับซ้อนมากๆ โดยพื้นฐานแล้วนะครับ มันเป็นแผนการบุกที่สร้างตัวเลือกในการทำแต้มให้มากที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งการเคลื่อนที่ การสร้างพื้นที่ แล้วก็การส่งบอลเนี่ยมันจะเยอะมากๆครับ ซึ่งสไตล์ของโคบี้เนี่ยเขาจะเป็นสไตล์แบบยิงก่อน แล้วค่อยคิดอย่างอื่นทีหลัง มันก็เลยไม่ค่อยเหมาะสมกับ Triangle Offense เท่าไหร่ แต่แน่นอนครับว่าถ้าเขาอยากจะเป็นผู้ชนะในเกมกีฬาบาสเกตบอลเนี่ยเขาก็ต้องปรับตัวเท่านั้น โดยในรายการนะครับพิธีกรก็ได้สัมภาษณ์ว่าแผนการบุกของ lakers เนี่ยเข้ากับโคบี้ไบอันไหม ตัวของโคบี้ไบอันก็ตอบอย่างทันทีเลยนะครับว่าไม่เลย มันไม่เข้ากับผมอย่างแน่นอน และพิธีกรเขาก็ถามต่อนะครับว่า แล้วคุณมีความสุขกับแผนการบุกนี้ได้ไหมโคบี้ไบอันก็ถามกลับครับว่ามีความสุขแบบสุขสมมาเหรอ ไม่หรอก แต่มีความสุขสำหรับชัยชนะไหม ใช่ แค่นั้นก็สุขมากพอสำหรับผมแล้ว ช่วงเวลานั้นเนี่ยโคบี้ไบอันอายุ 20 ต้นๆ เท่านั้นเองในรายการสัมภาษณ์ของชาลีโรส บางทีเนี่ยเขาอาจจะยังไม่บรรลุนิติภาวะนะครับ แล้วก็หิวโหยที่อยากจะได้ชัยชนะ แล้วก็อยากที่จะโดดเด่นจากคนอื่นๆ เขามองว่า Triangle Offense เนี่ยเป็นเพียงเครื่องมือในการแสวงหาแหวนให้เขาเท่านั้นเอง ซึ่งเขาไม่เห็นคุณค่ามันในตอนนั้น แต่ถ้าเกิดเร่งเวลาไปข้างหน้าสักนิดนึงเนี่ยหลายปีต่อมานะครับโคบี้ไบอันเองก็ยกย่องความสุดยอดของแผน Triangle Offense ที่มันสามารถทำให้เกมรับของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไม่สามารถป้องกันได้เลย โดยโคบี้ไบรอันนะครับก็พูดเอาไว้ในหนังสือของ Phil Jackson ที่มีชื่อว่า Eleven Ring The Soul of Success โดยคำพูดของโคบี้ไบรอันนะครับเขาก็พูดเอาไว้ประมาณว่าทีมของเราเนี่ยเป็นทีมที่ป้องกันยากมาก เพราะฝั่งตรงข้ามไม่รู้ว่าจะป้องกันพวกเรายังไง ไม่รู้ว่าพวกเราจะทำอะไร เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเราเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำอะไรต่อ เราอาศัยแค่การอ่านใจกันและกันเท่านั้นเอง มันเหมือนกับเป็นการบรรเลงของวงออเคสตราที่ยอดเยี่ยมมากๆ นี่ก็คือคำกล่าวที่โคบี้ไบรอันเนี่ยได้กล่าวถึงไว้นะครับในหนังสือของ Phil Jackson ในการสัมภาษณ์หลายครั้งหลังจากที่โคบี้ไบรอันเนี่ยได้ retire มาแล้ว เขาก็มักจะเน้นย้ำว่าความสุขของความฝันที่แท้จริงเนี่ยมันคือการเดินทาง มันไม่ใช่จุดหมายปลายทาง บางครั้งนะครับความสัมพันธ์ระหว่างโคบี้ไบรอันกับแผน Triangle Offense ที่เขาเคยไม่ชอบเนี่ยมันก็อาจจะเป็นตัวอย่างของหนึ่งในการเดินทางที่โคบี้ไบรอันได้พูดถึงก็ได้นะครับ แม้ว่าเขาจะเคยเกลียดมันมาก่อนมากแค่ไหน แต่สุดท้ายนะครับการเดินทางก็ทำให้เขาเนี่ยหลงรักมันแล้วก็ชื่นชมมันอย่างมากมาย ซึ่งแผน Triangle Offense เองเนี่ยก็สามารถทำให้โคบี้ไบรอันก้าวมาจนเป็นผู้เล่นระดับตำนาน แล้วก็เป็นผู้เล่นที่ผู้คนเนี่ยจดจำไปทั่วทั้งโลกเหมือนอย่างในปัจจุบันนี้นะครับ เอาละสำหรับในคลิปวันนี้เนี่ยก็ขอมาสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆฟังแล้วชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญเนี่ยใครยังไม่กด Subscribe ช่วยกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพราะส่วนใหญ่คนที่เข้ามาดูเนี่ยมักจะเป็นแต่คนที่ไม่ได้กด Subscribe ทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยรบกวนกดปุ่ม Subscribe ให้ด้วยนะครับ ส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนช่องเรานะครับ เน้นย้ำนะครับว่าอย่าลืมกดปุ่มสมัครสมาชิก เริ่มต้นแค่ 50 บาทต่อเดือนเท่านั้นเอง ลิงก์เนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ที่ด้านล่าง ส่วนใครที่มีปุ่มกดสมัครสมาชิกเนี่ยก็สามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดของสมาชิกในแต่ละระดับได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ